สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปภาคต่อนะ มาจากเรื่องของเส้นลายมือสำหรับคนที่จะมีเส้นที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ แบบเหมือนกับว่าไปอยู่ต่างประเทศแบบยาวอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศ มีเส้นต่างประเทศนะคะ ก็ยังมีอีกหลายแบบอะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะชัดสุด แล้วก็วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับว่าเราจะวัดอายุกันยังไงว่าเราจะได้ไปต่างประเทศในช่วงของอายุเท่าไหร่ ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมา ดูกันว่า ลองไปวัดกันว่าจะวัดยังไงนะคะ อันนี้ก็จะมีสามเส้นหลักนะคะ เป็นเส้นลายมือที่ชัด นะ ก็เลยเอามายกตัวอย่างให้ทุกท่านดู เราจะมาดูที่เส้นชีวิตนะคะ ก็คือเส้นนี้นะ อ่ะเราดูเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีเส้น อีกเส้นหนึ่งอ่ะที่ แตกออกมาทางเนินจันทร์จำเนินจันทร์ได้ไหมคะ เนินจันทร์ก็คือเนินทาง ข้างล่างของนิ้วก้อย อันนั้นอ่ะจะเรียกเนินจันทร์นะคะ แล้วก็ เรามาวัดกันตรงจุดจุดนี้ เห็นไหมคะว่ามันมีจุดตัดอยู่ที่ นี่ มีสองเส้น เส้นชีวิตแล้วก็มีมีเส้นแยกออกมาทางด้านเนินจันทร์นะคะ นี่เวลาวัดอ่ะก็จะมีหลายตำราแต่ก็คือ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอ่ะแต่จะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันเป๊ะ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 คุณจะต้องได้ไปในช่วงชีวิตอายุเท่านี้เป๊ะ ดังนั้น ก็เลยเป็นอะไรที่ คร่าวๆมันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นคร่าวๆก็จุดแรกคือจุดนี้ศูนย์เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ อายุศูนย์ปีก็คือจุดที่เราเกิดเนี่ยอันนี้นะ แล้วก็ จุด สุดท้ายก็คืออายุประมาณแปดสิบปี นะคะแล้วก็คุณก็ตีเลขตีเส้นลากมาเนี่ย ต่อจากนั้นแบ่งครึ่งเส้นของอันนี้ค่ะ ครึ่งเส้นน่าจะอยู่ประมาณเท่านี้นะ ครึ่งไหม เอาครึ่งประมาณนี้นะเดี๋ยว อันนี้คือกะเอาเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไม้บรรทัดนะก็คุณก็วัดไม้บรรทัดสมมติอันนี้กี่เซนก็วัดครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นี้ นี้นะคะก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมว่าเส้น ได้ครึ่งหนึ่งละ ต่อจากนั้นก็ วัดต่อ แบ่งจุดตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ ปี นะ อีกครึ่งหนึ่งของระหว่างอันนี้มาจุดนี้ ก็จะเป็น สามสิบ ปีแบบนี้นะคะ เนี่ยสำหรับคนคนนี้นะคะ ที่ เขาได้ไปอยู่ต่างประเทศเลย นะ แบบอยู่แบบย้ายถิ่นเลยอะ ก็คือจุดที่ จุดที่มันแตกออกมา ก็คือจุดตรงนี้ จุดตรงเนี้ยของเขาเนี่ย เขาได้ไปตอนเขา ช่วงชีวิตของเขาก็คือ สามสิบหก ปี เนี่ย แบบนี้ค่อนข้างแม่นนิดนึงนะ ว่า จุดประมาณตรงเนี้ย ก่อน สี่สิบ ใช่ไหม แต่ว่าหลัง สามสิบห้า ว่าอย่างที่หลัง สามสิบ แต่ว่า ก่อน สี่สิบ นะ แล้วมันเอียงค่อนข้างที่จะเลย มาถึงเกือบ สี่สิบ ปีอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ตรงเหมือนกัน ดังนั้นก็ลองเอาไปวัดกันนะคะ บอกว่าข้อจำกัดก็คือว่าคุณจะต้องมีเส้นประมาณลักษณะเนี้ย ถ้า คนที่มีเส้น ต่างประเทศในลักษณะอื่นนะ ก็จะต้องวัดแบบ อีกแบบหนึ่งอ่ะ หาจุด ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวจะค่อยๆทยอย บอกไปนะ ไง ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ใครที่มีดวงได้ไปต่างประเทศก็ขอให้ได้ไปต่างประเทศเร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะ